พม่าน่ะบ่น้อย ประท้วงแหม เจ้าเคยได้ยินข่าวบ่ ชุมนุมกันน่ะแหม
อ๋อ ประท้วงเรื่องใดน้อ
ประท้วงเรื่องค่าแรงแหม
ประท้วงเรื่องใด เรื่องค่าแรง
ค่าแรงว่า สามร้อยห้าสิบบาทบ่พอกินเพิ่นว่า
อ๋อ ตอนนี้
พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ถนนอยู่ประเทศไทยเบิ่งดู จักว่าจักเส้นพี่น้อง ทางบนข้างล่างด้วยนะคะ ป๊า ปะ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  พ่อน้อย เห็นบ่หลักหยังน่ะ
ฮะ
หลักหยัง
ไส
นี่เด้หลักอิหยังใหญ่ๆนี่
อ๋อ อันนี้
พอรู้ไหม
เอ่อ บ่แน่ใจกัน เหมือนเขาจะสร้างรถ รถไฟความเร็วสูงเข้ากรุงเทพอภิวัฒน์บ่
เจ้า เจ้า
รถไฟความเร็วสูงที่สิไปลาว ไปเวีย อ่า ไปจีน
อันนี้นะ
แม่น รถไฟความเร็วสูง สองร้อย สองร้อยห้า สองร้อยห้าสิบต่อ ต่อชั่วโมง
อ๋อ
สองร้อยห้าสิบ ความเร็วอะ สองร้อยห้าสิบกิโลต่อชั่วโมง
อ๋อ มื้อนี้บ่มีหยังหลายในฐานะที่บ่าวน้อยเลาก็มาอยู่ประเทศไทยหลายปีเนาะ
ครับ
อยากเฮ็ดคลิป อั่น ถามความรู้สึกเกี่ยวกับนี่นะ
ครับ
เมื่อ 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 เมื่อเจ้าได้เห็นถนนที่ประเทศไทยแล้วอะ รู้สึกจั่งใด
บรรยายบ่ได้เลย
<laughs>
บรรยายบ่ได้เลย
บรรยายบ่ได้
เพราะว่าถนนทุกเส้นของเมืองไทยนี่ตีมูลค่าบ่ได้ ตีเป็นมูลค่าบ่ได้
เจ้า
แม่น คือบางคนนี่บ่รู้อิ บ่รู้ตาสีตาสา คิดว่าสถานี บี ที เอส ของเขานี่ราคาแค่หลักแสนหลักล้าน
เจ้า
จริงจริงนี่ตีมูลค่าบ่ได้ สถานีเดียวนี่
เจ้า
ของ บี ที เอส นี่
โอ้
แค่สถานี บี ที เอส นี่ก็ตีมูลค่าบ่ได้แล้ว
ข้อยก็ยังตีหลักมูลค่าบ่ได้คือกัน
แม่น นั่นแหละคือบางคนนี่บ่รู้ตาสีตาสาก็เว้าไปเลย
เพราะว่าเพราะว่า
จริงจริงนี่
ตาสีตาสานี่ยก ยกตัวอย่างได้บ่ เช่นผู้ใดที่เจ้าตาม
คือจั่งพวกคนในรูในถ้ำนี่นะ เขาเขาบ่ค่อยรู้แม่นแม่น
อ๋อมนุษย์ถ้ำจั่งซี้บ่
เขาบ่ค่อยรู้
ตาม คือแบบ
จริงจริง จริงจริงประเทศไทยนี่ โอ้ เป็นประเทศที่เงินมหาศาล เงินมหาศาล
สถานีนี่เจ้าว่าเป็นจั่งใดใหญ่บ่
ฮะ
แค่สถานีนี่เจ้าว่าเป็นจั่งใดใหญ่บ่ เราย่างอะ
แค่สถานีนี่ก็ตีมูลค่าบ่ได้แล้ว
ตีมูลค่าบ่ได้แล้ว แสดงว่ามัน
ความหลายของเงินน่ะ
โอ
มันมากกว่า
้
มันมากกว่าล้าน มันมากกว่าแสน มันมากกว่าตื้อ มันมากกว่านี่ไง
เจ้า
คือเป็นหมื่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 นอะ
โอ
แค่สถานีนี่
้
แล้วถนนนี่ถามว่าบ่าวน้อยเห็นแล้วรู้สึกแบบใดนี่
ข้อยก็ ข้อยก็คิดบ่ออกคือกัน เจ้า
บ่าวน้อยบ่อยากบรรยายเลยแบบมูลค่ามันสูงแรง
มูลค่าสูงแล้วก็
ครับ
เว้าถึงความแบบว่าเวลาได้ อ่า แบบนั่งรถจั่งซี้นะ ไป ไปตามทาง
ครับผม
ของเมืองไทยอะ รู้สึกจั่งใด
อ่า นั่งรถก็รู้สึกว้าวแหละ บางจุดบางหม้อง
ว้าว
ขนาดทางด่วนนี่บางหม้องนี่เป็นคือเส้นข้าวปุ้นนะ
เจ้า
ไปโซนสมุทรปราการหรือว่าโซน้บางนานี่
โอ โดย
ทางด่วนนี่เหมือนเส้นข้าวปุ้นเลย
เจ้าก็ว่าคือกับข้อยอยู่เดะซั้นเนาะ
แม่น เมืองไทยแบบ คันซั้นเขาสิเอิ้นว่ายุโรปบ่ เป็นยุโรปของอาเซียนความเจริญความพัฒนา คือใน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 โลกในโลกใบนี้อะประเทศ
โดย
ประเทศที่เจริญสุดก็คือยุโรป
โดย
คันในในกลุ่มอาเซียนแม่นเมืองไทย
โอ้
แม่น
เจ้าเบิ่งอยู่หั้น เจ้าว่ามันจักเลนนี่ถนนเจ้า เจ้านับช่วยข้อยแหน่กว่าข้อยก็สับสนอยู่นี่นะ
เลนนี่เลนนี่เจ้าเจ้านับเจ้านับบ่ได้ดอก เส้นหนึ่งเส้นหนึ่งบ่ต่ำกว่าสามเลนล่ะ
เส้นหนึ่งบ่ต่ำกว่าสามเลนเนาะ
แล้วถนนนี่มีจักเส้นนี่หกเส้นเจ็ดเส้น
ป๊า
หกเส้นเจ้าเจ้าเจ้าคิดว่าจักเลนเส้นหนึ่งสามเลนสามคูณเจ็ดตกเท่าไหร่สามเจ็ดสิบเอ็ด
สามเจ็ดซาวเอ็ด
สิบเอ็ด
ซาวเอ็ด
สิบเอ็ดเลน
ซาวเอ็ดเลนถนนเส้นนี้นะ
เออ แม่นถ้าแก่
บัดนี้บ่ บ่น้อยบ่รวมทางเทิงอีกเดะ
บ่รวมนะทางเทิงเป็นทางด่วนเด้
บ่รวมทางเทิงเดะ
ทางเทิงเป็นทางด่วน
ทางด่วนบ่หั้น
แม่น
ป๊า
เจ้าสังเกตเห็นบ่เห็นหยังบ่
เห็น เห็น
เจ้าเห็นหยังบ่บ่ได้มีงัวเดะ
บ่มีแล้ว
งัวมอเตอร์ไซค์
อือฮึ
นะครับ พวกแบ้พวกแพะนี่ห้ามขึ้นทางด่วนเมืองไทย ขึ้นได้เฉพาะรถใหญ่
แม่นนะ โอ
รถยนต์อย่างเดียว มอเตอร์ไซค์ห้ามขึ้น
้ เจ้า เนาะ จะเบิ่งอยู่ จะเห็นบ่อันนั้นน่ะ หม้อง หม้อง หม้องนั้นน่ะ หม้องหยังเกาะบ่าวน้อย
หม้องใด
เด้ที่เขาเจ้ามุงหลังคาแม่นบ่ หม้องเขาเจ้า
มุงมุงหลังคานี่แม่นหม้องเก็บเงิน
เก็บเงินเก็บเงินขึ้น
แม่น อันนี้ขาเข้า
เออ
อ่า อันนี้ขาเข้า เส้นนี้ขาเข้าแม่น
ขาเข้าเข้าเข้าไปไสเกาะ เข้า
เข้าขึ้นทางด่วนนี่แหละ
โอ้
ขาเข้า
ขาเข้าไปในเมืองแบบนี้บ่
แม่นๆๆโอ้บ่แม่นบ่แม่นขออภัยขออภัยขาออกขาออก
ไปใน เจ้า ๆ
อันนี้ขาออก ขาออก อันนี้ ออก แม่นขาออก
ออกนี่
แม่นๆๆ
สิ้นสุดอยู่ไส สิ้นสุดอยู่ไสเจ้าว่า
บ่แน่ใจเนาะเรื่องถนนนี่บ่าวน้อยต้องยอมรับเลย เพราะว่าบ่าวน้อยนี่อยู่เมืองไทยโดนก็จริง
เจ้า
แต่ว่าบ่าวน้อยบ่มีรถส่วนตัว
โอ
บ่าวน้อยเลย้บ่รู้เรื่องเส้นถนนนะ
เจ้า ๆ แต่ว่าเคยนั่งแต่
แม่น บอกบอกตรงตรงเลยไผสิว่าโง่ไผสิว่าจ๊าก็ว่าเนาะ
โดย
บ่าวน้อยนี่บ่เคยขับรถอยู่เมืองไทยบ่าวน้อยเลยบ่รู้เกี่ยวกับถนน
โอ้
เนาะ
มีแต่เราเคยนั่งรถ
แต่ถ้าคนเขาถ้าคนเขาเคยเคยขับรถนี่เขารู้ได้ว่า
สายทางเนาะ คือแบบ
ขาออกหม้องนี้หม้องใด
อ๋อ คือแบบ อั่น คนขับแท็กซี่หยังซี้บ่
แม่นๆๆๆพวกขับแท็กซี่บ่พวกส่งของบ่พวกมีรถส่วนตัวหั้นเขารู้
อ๋อเขาเจ้ารู้ แต่คือเรานี่
แต่ว่าเพราะว่าคนมีรถส่วนตัวเนี่ยเขาไปสอบใบขับขี่ไปศึกษา
โดย บัดคือเรานี่เคยนั่งแต่รถสายทางเนาะ
แม่นเคยนั่งแต่นำเขา
คือนะเคยนั่งแต่แท็กซี่ว่าซั้นซะ
เขาเลยบ่รู้ว่าถนนเส้นนี้เป็นของไผเป็นหยังเป็นหยังหั้นนะ
โอ้ ไปไสจุดสิ้นสุดอยู่ไสเนาะ
แม่นๆ
ได้ ได้รู้
เอาเอาง่ายง่ายซะคือเราเป็นแรงงาน
โดย
เราบ่ได้คิดว่าสิมาขับรถบ่ได้คิดว่าสิมาเป็น อ่า โชเฟอร์อะน่ะเราก็เลยบ่บ่ได้ศึกษา
เจ้าๆเออ
ส่วนหลายแม่น คันอยากไปไสแม่นนั่งแท็กซี่โลด
นั่งแท็กซี่บอกบอกจุดแม่นบ่
เออเราก็เลยคิดว่ามันมันมันบ่ได้จำเป็นต่อชีวิตเรา เราก็เลยบ่ได้ไปศึกษาหั้นน่ะเออ
อ๋อ บอกก็มีแต่บอกจุดเนาะเวลานั่งรถแม่นบ่
แม่น คันว่าสิขึ้นแท็กซี่ก็เออไปลาดพร้าว รามอินทรา อ่า ไปอนุสาวรีย์ก็ว่าไปเนาะ
เจ้า
เราบ่รู้ดอกว่าเส้นใดเส้นใด แต่ว่า
อ๋อ
คนไทยเขารู้เดะ เพราะว่าคนไทยเขามีรถส่วนตัวทุกหลังทุกหลังคาเรือนเดะ
อ๋อ เจ้าๆคือเรานี่ก็
แม่น
แบบ คือแบบอาจสิเคยผ่าน จื่อคร่าวๆว่าซั้นซะ
ครับผม
แต่ถ้าสิให้เราแบบว่าขับรถไปเองก็ไปบ่ถูกนะ ขับเจ้าคิดว่าถ้าเจ้ามีรถเจ้าสิขับรถไปถูกบ่
อ่า
บ่หลงบ่หรือว่าจั่งใดแบบถ้าสมมุติมีรถ
ถ้าถามว่ามีรถนะ ถามว่ามีรถคิดว่าพอได้อยู่ แต่ว่ามันต้องใช้
พอได้
มันต้องใช้เวลา
จี พี เอส แม่นบ่จี
แม่น
พี เอส นำเนาะ
ต้องใช้ ต้องใช้เวลาใน ในการจดจำ แต่ถ้า ถ้าเราได้ลงสนามจริง ๆ มันก็น่าจะจื่ออยู่
บ่าวน้อยบ่าวน้อย ที่เราเห็นนี่บ่ได้มีแต่ทางอันนั้นได
ครับผม
ทางรถธรรมดาได
ครับ
นี่ๆๆจะมาทางอิหยังนี่นะ
อันนี้แม่นรางรถไฟนะ
รางรถไฟ
แม่น แม่น
ป๊า
คิดเอานี่ เจ้า เจ้านึกภาพบ่ นึกภาพออกบ่
เจ้า
อันนี้สถานี บี ที เอส อันนี้รางรถ
แม่น
รถ บี ที เอส สายสีแดง
สายสีแดงเนาะ
อันนี้รางรถไฟ
สาย
ดีเซลราง
ดีเซลราง
แม่น อันนี้รางรถไฟ
แม่นข้อยว่านั่นแหละข้อยก็ว่าคือเจ้าหั้นแหละ
ความเร็วสูง อนาคตนี่มันจะมีรางรถไฟความเร็วสูง
ข้อยก็ว่าคือเจ้าแหละบ่าวน้อย
นี่ตรงนี้เขาจะยกระดับด้วยนี่เขายกระดับให้มันความตรงเนี้ย
โอ
ตรงส้กายวอล์กจุดนี้นี่
เจ้า
เขาสิสร้างเห็นบ่นี่เขาเขาสิยกขึ้น เขายกให้มันสูงขึ้นกว่านี้นะเพราะว่ามันต้อง
สิ สิมีอีกบ่ในอนาคตนี่ สิมีอีกบ่นี่บ่าวน้อย
แม่นราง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 รถไฟตัวนี้นี่ต้องต้องต้องยกระดับขึ้น
ว้าว โอ้ ข้ามอันนี้ สกายบ็อกซ์นี่ไปเลยแม่นบ่
แม่นความสกายวอล์ก
ป๊า
นะถ้าหากว่าข้อมูลข้อมูลบ่น้อยบ่ผิดนะครับ ถ้าหากว่าข้อมูลบ่น้อยบ่ผิดบ่น้อยคิดว่า
แม่น
อันนี้คือรางรถไฟ
รางรถไฟที่กำลังเห็น
ความเร็วสูงเข้าเข้าสู่สถานีบางซื่อ
ที่ ที่กำลังเห็นแต่เสาตั้งเตลิดนี่แม่นบ่
แม่นครับ
โอ
ตอนนี้เราอยู่ส้ถานีบางเขน ไปทางนี้แม่นรังสิต
เจ้า เจ้า
เข้าไปนี่แม่นบางซื่อ
ข้อยบ่จื่อเลยตอนนี้ บ่าวน้อยยังจื่อแต่ว่าทางนั้นบ่จื่อ
ไปทางนี้แม่นบางซื่อ ครับออกมานี่แม่นอ่าโซนรังสิต
โดย
นี่รถรถไฟมาแล้วนี่รถไฟมาแล้ว
ป๊า บ่าวน้อย อิหยังทางนั้นน้อ
อ๋อ นี่น่าจะเกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุแล้ว
โอ้
เพิ่นเพิ่นเปิดสัญญาณเพิ่นเปิดสัญญาณขอขอทาง
โอ้ โดย
แล้วบัดนี้หั้น
ป๊า เบิ่งๆๆบ่าวน้อย ข้างล่างหั้นเป็น เป็นป้ายรถเมล์แหน่เนาะบ่าวน้อยเนาะ
แม่นแม่นแม่นป้ายรถเมล์
ป๊า เจ้าว่าเจ้าเห็นจั่งซี้แล้ว เจ้ารู้สึกจั่งใด เจ้าลายตาบ่ เจ้าว่าประเทศไทยรถหลายบ่
ถามว่าบ่น้อยลายตาบ่บ่น้อยว่าบ่ลายตานะ มันเป็นระเบียบดี
เป็นระเบียบดีแม่นบ่
แม่นเป็นระบบระเบียบดี ถ้าสังเกตดีๆนะ
โอ้
บางคนนี่บ่รู้บ่รู้ตาสาตาสีเนาะก็สิว่ามันลายตา
ตาสาตา โอ้
แต่ว่าเจ้าต้องสังเกตดีๆนะเขาจัดระเบียบเรียบร้อยอย่างดี้แม่น
โอ้ โอ อันนี้คือเป็นระเบียบ
เป็นช่วงของไผของมัน
โอ้ บ่ แม่นๆ
อันนี้นี่ถามว่าถามว่าสถานี บี ที เอส ของสายสีแดงนี่
เออ
บ่ได้มีแค่สายสีแดงอย่างเดียวนะ
ประเทศไทยแม่นบ่ เพิ่นมี
มันมีสายอื่นอีก
ยก ยกตัวอย่างมาแหน่
มันมีสายอื่นเนี่ยเจ้าเจ้าเจ้าสังเกตบ่ตอนตอนเจ้าขึ้นนี่ ตอนเจ้าขึ้นทางเทิงนี่
เจ้าแม่นๆๆๆ
สองชั้นแม่นบ่
แม่น
ชั้นแรกอะก็อีกอีกรถไฟสายหนึ่งอีกบ่น้อยบ่แน่ใจว่าสายหยังน่าน่าจะเป็น
โอ้แสดงว่าสถานีนี้นี่มีสองชั้น
แม่น
มีสองร
ชั้นชั้นชั้นสามแม่นแม่นสถานีสายสีแดง
โอ
ชั้น้สองอะ
โอ
บ่แน่ใจว่าสายหยังนะแต่เห็นรถเห็นเห็นรถไฟผ่านอยู่
้ โดย เจ้า
เห็นรถไฟผ่านน่าน่าจะเป็นสาย ก็ยังบ่แน่ใจบ่น้อยก็บ่แน่ใจบ่อยากเว้าเนาะย้านข้อมูลมันบิดเบือนนะ
อ๋อ โอเค อันนี้จะเบิ่งอยู่ถนนหน
นะครับพี่น้อง ให้ เอฟซีเพิ่นเว้าสู่ฟัง
เจ้าๆ
สถานี
บาง
บี ที เอส สีแดงนี่
บางเขมเนาะ
ก็ทุกสถานีเลยเดะ
อ้าว อยู่ไสเกาะจ้ะ อ๋อ โอเค บ่าวน้อย เจ้าเห็นบ่ดอกไฟน่ะ กลางคืนก็บ่มืดได๋ ถนนอยู่ประเทศไทย เจ้าว่าจั่งใด บ่ได้มืดได๋
เอาประเทศ ประประเทศไทยนี่เพิ่นเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของประชาชนอยู่แล้ว
เจ้าเบิ่งอยู่
เนาะเพิ่นสิปล่อยให้มืดเพิ่นสิปล่อยให้มืดได้จั่งใด
บ่ได้คือบ้านเราเด้อ อยู่บ้านข้อยน่ะมืดตึ้ม มืดอึมครึม เวลาข้อยขี่รถเข้าเมืองน่ะต้องซินเดะ
อัน
ต้องค่อยเดะ การขี่รถขี่ลาง เพราะว่าถนนบ้านเรามันบ่ดี
ถามว่าถามว่ามันบ่คือบ้านเราบ่อยากรู้คำตอบบ่บ่น้อยสิตอบให้ฟัง
บ่คือแหละ
เจ้าอย่ามาใกล้ๆเดี๋ยวมันสิบ่ได้ยินเสียง
<chuckles> เจ้าๆ
เออ ถามว่าเป็นหยังคือบ่คือบ้านเราเจ้าเบิ่งผิด
บ่คือแล้ว
เมืองไทยนี่คือบ้านเราเลย
อ้าว จั่งซั้นบ่
แต่ต้องย้อนไปแปดสิบปีคืนหลัง
แปดสิบ ปีคืนหลังอ๋อก็
แม่นคือบ้านเราเป๊ะเลย
ความหมายก็คือว่าต้องย้อนกลับไปแปดสิบ <chuckles>
แม่นต้องแต่แต่ต้องต้องย้อนอดีตกลับไปแปดสิบปีคืนหลัง
โอ้ปัจปัจจุบันนี้เมืองไทยเป็นแบบนี้แล้วเนาะ
ปัจจุบันนี่เขา
โอ้
พร้อมเพรียงเคียงหน้ากันเขาพัฒนาเขาก้าวหน้าแล้ว
เจ้า โอ้
ถ้าหากว่าถามว่าเมืองไทยคือบ้านเราบ่
อืม
คือกันแหละแต่ก่อนเขาก็ดินแดงแต่ก่อนเขาก็ดินตนดินตมดินโคลน
เออแต่ว่าเขาเจ้ามีการ
แต่ว่าต้องย้อนไปแปดสิบปีคืนหลัง
โอเค เข้าใจๆ
คือบ้านเราเลย
โอ้ ดีใจบ่ได้มาอยู่ประเทศไทย ได้เห็นความเจริญของประเทศไทย
อ่าถามว่าดีใจบ่ต้องตอบว่าประเทศไทยคือประเทศที่ชุบชีวิตบ่น้อย
แบบ โอ้โดย
แม่น
ๆ
นอกจากเคยเป็นหนี้เป็นสินเคยแบบกินอ่าข้าวขาดแลงแกงขาดหม้อ
อ๋อ
สมัยแต่ก่อน
เจ้า
ก็หลุดพ้นจากจุดนั้นมาได้ก็เพราะประเทศไทย
โอ
ถามว่าดีใจ้บ่บอกเลยว่าบุญคุณชาตินี้หั้นตอบแทนเพิ่นบ่เบิด
เสียดายแต่บ่ได้เกิดเป็นคนไทยว่าซั้นซะ
แม่น แม่นอ่าบ่เสียดายดอกที่ได้เกิดบ่บ่ได้เกิดเป็นคนไทยนะ
แต่เราก็ยังได้มา
คนชาติใดคนคนชาติใดก็แล้วแต่เนาะ
เจ้า
ขอแค่ให้มีจิตใต้สำนึกบ่แม่นว่าเจ้าเป็นต่างด้าวมาอยู่เมืองไทยอ่าอีเหล่เกนัง
อ๋อ อ๋อ
เฮ็ดตัวแบบบ่เหมาะสมเนาะ
เออ
คนไทยนี่เขาบ่ได้เขาบ่ได้แบ่งชนชั้นวรรณะเขาก็บ่ได้แบ่งชนชาติ
อ๋อ โดย
เขายินดีต้อนรับทุกทุกสัญชาติมาอยู่เมืองไทยแต่ขอให้เคารพให้เกียรติเขา
อืม โย่ คือมีบางคนนี่ โอ้ อยู่ประเทศไทยเหิงว่าซั้น เสีย ย เออ เสียดายนะ เออ
ก็อันนั้นมันก็ส่วนของเขาเดี๋ยวเขาก็รับรับกรรมของเขาเพราะว่าประเทศไทยกฎหมายคุ้มครอง
อ๋อ อ๋อ
อย่างเช่นสัตว์สาวาสิ่งตามสวนสาธารณะนี่
เออ
เพิ่นห้ามไปทำลายถามว่าถ่ายรูป้ได้บ่ได้
โอ จ้ะ โอ
ถาม้ว่าถ่ายคลิปได้บ่ได้แต่ห้ามไปทำลายเด็ดขาด
แบบ อ๋อ
ถ้าถ้าว่าทำลายนะครับ
โดย
เจ้าหน้าที่เห็นถ่ายรูป
<chuckles>
ถ้าเจ้าหน้าที่ถ่ายรูปทันปึ๊บนี่
เออ
สองหมื่นบาทติดคุกพร้อม
ถ้าเรา เราจับไปแบบนี้บ่
แม่นถึงถึงจับถึง
อยู่โดยกตัวอย่างโดยเฉพาะแม่นอยู่สวนจตุจักรแม่นบ่
หลายๆสวนอะทุกทุกทุกสวนเลย
อ๋อ เพิ่นบ่ให้เอาสัตว์ไปนะ
บ่บ่ให้เด็ดขาดบ่ให้เด็ดขาด
ป๊า ต้องบอกว่าถนนอยู่ประเทศไทยนี่เป็นจั่งใด เจ้าว่าดีบ่บ่าวน้อย ย้อนกลับคืนมาถามเรื่องถนนอีกพี่น้องเนาะ
บ่ บ่บ่น้อยบ่น้อยบ่น้อย
สนามว่าถนนกับประเทศไทยดีอีหลีแบบ มันดีอะ มันเป็น มัน มันแบบมันลาดยางแหมบ่าวน้อย มันบ่ได้เป็นแบบรุงรังคือบ้านเราหั้นนะ
ลาดยางน่ะมัน มัน มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องที
แล้วก็แบบเพิ่นแบ่งเส้นจรา
่ ที่ธรรมดาเกินไป
อ้าวเหรอ
น้องยังบ่รู้ อ่า สาวน้ำยังบ่รู้แม่นบ่
เออ
คือลาดยางนี่มันเป็นเรื่องธรรมดา
เจ้า
แต่ว่าถนนของเมืองไทยเนี่ยเขาเทคอนกรีต
โอ้ คอนกรีตบ่อันนี้ อันนี้คอนกรีตแม่นบ่
แม่น คอนกรีตแล้วเขาจึงมาลาดยางทับ
โอ้ แส แสดงว่าสนามเว้าแต่เรื่อง
สมมุติว่าสมมุติว่าถนนลาดยางโดยที่บ่มีคอนกรีตเนี่ยมันจะทรุด
ลาดยาง
มันจะแตกเลย เวลาเราใช้ไปใช้ไปยางมันก็จะแตกออกแตกออกแม่นบ่
อ๋อ อ๋อ โอ
ถนนมัน้ก็จะแตกจะเพไว
แสดงว่ามันต้องสองชั้นตั่วหนิถนนเพิ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดนี่
แม่น ข้างล่างจะเป็นคอนกรีต
ข้างล่างเป็น เป็น เป็นหยังเกาะ
คอนกรีต
บ่ อั่น ลง ลงก่อนแม่นหยัง ลาดยางแล้วก็จั่งมาค่อย
คอนกรีตแล้วก็จั่งมาลาดยาง
โอ้ สนามเว้าผิดเนาะ สนามมีแต่ว่าเขาเจ้าลาดยาง
แม่น
อันนี้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่มีหยังหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
ท้ายคลิปนี้สนามสิมาถามบ่าวน้อยเรื่องหนึ่งเนาะ
เรื่องใด
สนามเห็นข่าว
ข่าวหยัง
ความคิดเห็นเป็นแนวใดเนาะ สิถามบ่าวน้อยเบิ่งในฐานะที่เราก็เป็นแรงงานลาวเนาะ
ว่าจั่งใด
มาขายแรงอยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม ครับ
สนามเห็นข่าวแบบแรงงานพม่าน่ะบ่าวน้อย ประท้วงแหม เจ้าเคยได้ยินข่าวบ่ ชุมนุมกันน่ะแหม
อ๋อ ประท้วงเรื่องใดน้อ
ประท้วงเรื่องค่าแรงแหม
ประท้วงเรื่องใด เรื่องค่าแรง
ค่าแรงว่าสามร้อยห้าสิบบาทบ่พอกินเพิ่นว่า
อ๋อ ตอนนี้เรา
ความคิดเจ้าเห็น ความคิดความเห็นของบ่าวน้อยเป็นจั่งใด
คือ
คือแบบว่าเพิ่นอยากได้มื้อละเจ็ดร้อย
ความคิดเห็นบ่
สามห้าร้อยห้าสิบน่ะเพิ่นเว้าว่าบ่พอกิน
ถ้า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 ความคิดเห็นเนาะบ่าวบ่าวน้อย บ่าวน้อยสิตอบแบบ แบบเป็นกลางเลย
เจ้า
นะ บ่เข้าข้างพี่น้องไทยแล้วก็บ่เข้า บ่เข้าข้างพี่น้องทางเมียนมาเนาะ
อ๋อ
บ่าวน้อยสิตอบแบบกลางกลาง
เจ้า
แล้วบ่าวน้อยก็สิย้อนไปถามคืนว่าความสามารถเจ้าพอที่จะรับค่าแรงเจ็ดร้อยบ่
อืม
ถามว่าค่าแรงเจ็ดร้อยคนไทยมีให้บ่ มีให้
เจ้า
ต้องเห็นบ่ บ่าวน้อยไปสัมภาษณ์มื้อก่อนนี่งานปีนตึก อย่าว่าแต่
โอ้
อย่าว่าแต่เจ็ดร้อย สองพันเพิ่นยังจ้าง
มื้อหนึ่งนะ
แม่น แต่ว่าความสามารถเจ้าต้องถึง
อ๋อ แบบว่า ซะ บ่ บ่าวน้อย ความคิดเห็นของบ่าวน้อยแม่นบ่นี่
แม่น ถามว่า
อ๋อ
ถามว่ามาเรียกร้องเอาค่าแรง
ควรบ่ ควรบ่มาเรียกร้องอยู่ประเทศเขาควรบ่ เจ้าเป็นแรงงานเดะ
มัน มันบ่ควร มันบ่ควรมากมากเลยแหละ เพราะว่าประเทศไทยเขายังอยู่ในค่าแรงสี่ร้อยอยู่
แม่น แม่น ข้อยว่าจั่งซั้นแหละ
เจ้าสิไปไปข้ามหน้าข้ามตาโดยที่บ่ได้มีความรู้ บ่ได้มีการศึกษา ขนาดคนไทยนี่
แม่น
เขาเรียนจบมาเขายังได้มารับค่าแรงสี่ร้อยเลย
ถูกต้อง
เขายังบ่ได้มาเรียกร้องหยังเลย
และคือคือเรานี่คือจั่งซี้
มันมันก็บ่ควรบ่ถูก
พวกเรานี่ คือในฐานะที่เป็นคนลาวหรือว่าแรงงานลาว
ครับ
กล้าบ่ กล้าต้องแบบ ประท้วงหา อ่า แบบว่ารวมตัวกันชุมนุมแบบประเทศ แบบคน หรือว่าแบบแรงงานพม่าบ่ โอ้ เสียงรถ
ส่วนตัว ส่วนตัวเนาะ สิบ่เว้าถึงคนอื่นซะ ส่วนตัวบ่ บ่เคยคิด บ่เคยคิดที่สิประท้วงหยังมากมายดอกบ่อยากออกความคิดเห็นเลย
เนาะ แม่น
ก็เอาส่ำที่เราได้ซะ ส่วนตัวนะ
แบบว่าคือแบบ ตะ เว้าตามที่เจ้าเห็นซะ เจ้าเคยเห็นบ่แรงงานลาวรวมตัวกันประท้วงค่าแรง
มันบ่มีดอก เพราะว่าประชากรของเรามันน้อย มาอยู่ มาอยู่บ้านเพิ่นนี่บ่
เราต้องอยู่ในกรอบเดะ
แม่น บ่ฮอดล้านซ้ำมั้ง น่าจะหลักล้านนี่แหละประชากร
หลายอยู่คนลาวมาอยู่ประเทศไทย แต่ว่าบ่มี คือ บ่ แต่ละคนคือแบบว่าพอใจใน ในการได้ค่าแรง บ่ได้ต้องแบบว่า เอ่อ รวมตัวกันประท้วง
จริง ๆ บ่ บ่น้อยบ่น้อยบ่อยาก
<chuckles>
บ่อยากเว้าถึงเรื่องค่าแรงเจ็ดร้อยแปดร้อยเนาะ เพราะ เพราะว่าบ่น้อยก็อยากออกจากจุดจุดนี้ จากจุดที่เฮ็ดดราม่านะ
บ่อันนี้ก็คือเรา เราเว้าเรื่องแบบว่าเราเว้าสู่กันฟังเนาะ
ครับ
เว้าแบบว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ครับผม
เราบ่ได้แบบสิต้องแบบว่า เออ ต้อง พม่าต้องได้เจ็ดร้อยนู่นน่ะ บ่ เราก็บ่ได้เข้าข้าง เราก็มาเว้าสู่กันฟังเนาะ ออกความคิดเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ในฐานะที่เราก็เป็นคนลาว แต่พวกเราคือแบบข่าวเรื่องแบบนี้ก็บ่เคยมีนะสำหรับคนลาวว่าซั้นซะเนาะ
ก็ ก็ญ้อนว่า ก็ญ้อนว่าประท้วงค่าแรง ประท้วงนั้นประท้วงนี้แล้ว ซุมื้อนี้ทางไทยเพิ่นก็บ่ส่งไฟฟ้าไปให้แล้วเดะ
โอ้
น้ำมันเพิ่นก็บ่ส่งไปให้แล้ว เดือดร้อนเลยตอนนี้
สม สมควร เจ้าว่าจั่งใด
เราสิบ่
<chuckles>
เราสิบ่ไปตอกย้ำไผ สิบ่ไปสมน้ำหน้าไผแบบนั้นเนาะ ที่ว่ามันสมควรบ่ที่ไทยบ่ส่งไฟให้ ไปให้ บ่ส่งน้ำมันไปให้เนาะ อันนี้เราสิบ่ไปตอกย้ำไผเนาะ ก็
โดย
กรรม กรรมใดใครก่อเนาะ กรรมนั้นก็จะตามไปหาตัวท่าน ก็ ก็แค่นั้นเนาะ คือคนไทยเนี่ยเขาก็ใจดี ใจดีมาหลายแล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เออแฮ่งแฮ่งเขาใจดีแฮ่งได้ใจเนาะ
บ่าวน้อยเว้าถูก
ก็ ก็ตามนั้นแหละเนาะก็สิบ่าวน้อยสิบ่ไปซ้ำเติมไผนะครับพี่น้อง
สำหรับสาวน้ำ โดยโดย อันนี้สำหรับสาวน้ำเด้อบ่าวน้อย
ครับ
ประเทศไทยนี่ให้ ให้เราเข้ามาทำมาหากินนะ
ครับผม
สาวน้ำว่าก็เป็นบุญหลายแล้วเดะ
แม่นๆ
เนาะ
ๆ บุญเหลือหัว
แม่น ประมาณนั้นเด้อทุกคนเด้อ
ครับ โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ
ปิด บ๊ายบาย
สบายด
ขอบใจีบ่าวน้อย เป็นแนวใด
ทางด่วน
ทางด่วนไส
เบิ่ง
โอ้
เบิ่ง เส้นมันงามบ่
งามบ่น้อย จะเบิ่งอยู่ อันนั้นเพิ่นว่าเป็นรางอิหยังเกาะ รางรถไฟสายสีแดงแม่นบ่
แม่น
หยับลงมาเพิ่นว่าเป็นอิหยังเกาะ ถนนทางด่วน
ทางด่วน
นี่ในสากก็ทางด่วน ป๊า
อันนี้ก็ทางด่วน
ด อีพ่ออีแม่เอ้ย มาเบิ่งเด้อนี่แหละ ถนนอยู่ประเทศไทย บ่แม่นอยู่ประเทศเราตินี่
แม่น ประเทศไทยเมืองไทย
บ่แม่นอยู่ประเทศลาวติ
บ่แม่น
อยู่ลาวมีบ่แบบนี้น่ะ
<laughs> อยู่ลาวมีบ่
<laughs> มีมีมีแต่บ่
อ่า ก็มีแต่ว่าบ่ได้ บ่ได้หลายเส้นแบบนี้
โอ
บ่ได้หลายเส้นแบบนี้
้ โดย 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 ป๊าด ทุกคน